ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม พามาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งครับ ถืกแน่บ่ถืกแน่ <laughs> ปลามันเรื่องสะดุ้งครับผมปกติมันก็ถืกดีอยู่ อืมนี่ให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งพี่น้องทางไกลทางไกลครับผม อืมนี่สาพุ่นน่ะโอ้ถืกหลายอยู่ครับผม เออดิ้นยั่วยั่วอยู่ สาพญเซียนคือเก่าแหละครับผมที่หม่องบ่อกบแหละครับพอดีก็สิ เออปลาเพิ่นก็หลายหลายแต่ว่ามันมันเรื่องสะดุ้งแหละครับผมบ่ค่อยถืกปานใด ผู้ใดอยากกินต้มปลามาเด้อครับเด้อพี่น้องเฮา เอฟ ซี ทางไกลทางไกลครับผม เออ โอ้ <laughs> เออมากินต้มปลาพี่ละทางหน้าพญเซียนพี่ละมื้อนี้ครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปขายของบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าไปอยู่ครับพุ่นละช่วง บ่ายพุ่นละครับช่วงเช้านี้ก็ออกมาเล่นทุ่งนาอยู่ครับผมยังบ่ทันได้เข้าเมืออยู่ หลังจาก นี่แล้วจังสิเข้าเมือครับผมเออจังสิ จังสิเข้ามาโอ้ได้หลายครับผมพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> เออครับผม ว่ามันบ่ถูกบ่แม่นถูกหลายอยู่ครับผมเพราะยังได้ปลาไปปล่อยเด้อครับเด้อนี่เพิ่นมาเพิ่นมาตึกเอาเพิ่นสิไปปล่อยครับผม ครับหนองพญาเซียนครับผมอยู่บ้านบงเหนือตำบลบงเหนืออำเภอสว่างครับพี่น้องเฮาจังหวัดสกลนี่แหละครับผม อืมปลาไปปล่อยพร้อมกินก็ได้ครับผมมันเป็นไงแล้วครับ <laughs> พูดน่ะเต้นยั่วๆครับผม เออ โอ้ได้หาหกตัวบ่บัดนี้ ครับพี่น้องเฮาปาดเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ เออโอ้ได้หลายครับ เออมันมานำพ่อใหญ่มันอยากเห็นไทยเนาะเอา ให้ได้หลายๆเด้อครับเด้อเพิ่นซื้อไปปล่อยครับผมเพิ่นเอาไปปล่อย อืม <laughs> นักปลา <laughs> ครับ มาเด้อพ่อใหญ่มาเด้อมาเด้อมาซื้อมาปลาไปปล่อยเด้อได้บุญได้กุศลนำกันไปหลายๆครับผม เออ พอผดบันโคกสูงนะครับเนาะเพิ่นเสียปลาไปปล่อยนี่พุ่นละทางหน้าเพิ่นพุ่นละทางสา ครับ เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซ้ำนี่นะครับผม คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ